สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับในบีม Bangrachan Channel วันนี้เราก็จะมารีวิวครับ กล่องใส่ Vanguard ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ กล่องใส่ Vanguard นะครับอันนี้เราคิดขึ้นมาเองครับ เรา นี่ต้องเจออันนี้ไทยประดิษฐ์ นี่ครับไทยประดิษฐ์ โอ้โหเพิ่งทำเสร็จ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ4อัน แปะแล้วก็สกอตเทปแปะหมดเกือบม้วนนะ แล้วก็นี่แปะแล้วก็ลงสี นี่ครับมันก็ใส่ การ์ดได้ แล้ว เราโดยถ้าเกิดเรา เหมือนคนเล่น Vanguard แล้วบ้านไม่รวยอ่ะแป๊บนึงนะครับโอเค เล่น Vanguard แล้วบ้านไม่รวยนะครับเราก็ต้องเสียตังค์ มอง ไปอาบน้ำ นะครับถ้าเกิดบ้านไม่รวยเราก็ต้องอะไร เราก็ต้องเสียตังค์ซื้อกล่องใส่การ์ดอีกนะครับ มันก็จะแพงขึ้นไปอีกอย่างน้อยกล่องก็100 storage ก็150นะครับอย่างอันนี้ อันนี้คือกล่องนี่นะครับ เห็นไหมขนมเปี๊ยะสุดแผ่นดินใหญ่ทีแรกเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กัน อันนี้คือกล่องแรกที่ผมใส่เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้กล่องหลัง นี่กล่องแรกผมนะครับทีแรกเดี๋ยวผมเอาการ์ดมา นี่ ทีแรกนะครับผมมีแค่ deck เดียว คือ Gear Chronicle แต่นี้ก็เปลี่ยนไปแล้วผมก็ใส่ แล้วก็ใส่ sleeve ใส่ เศษ sleeve อะไรพวกนี้นะครับกล่องแรกเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อกล่องเลย ดูกล่องสอง แป๊บนึงนะครับ กล่องเลย อันนี้คือกล่องที่สองครับ ผมก็จะแบ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็หลังจากนี้นะก็เริ่มมีอะไรเยอะเกือบ100 ใบ เราแบ่ง3ช่อง1 2 3กล้องเอียง เราแบ่ง3ช่องอันแรกทีแรกผมมี Gear Chronicle ก่อนที่จะขายนะมีเกียร์กับ Dimension ก็เกียร์ใส่นี่ Dimension แล้วก็อะไร ที่เหลือนี่ก็วางของหรือไม่บางไม่ถ้าเกิดตอนไม่ใส่สลิปมันก็เตี้ยก็เอาพวกซองคุมวาง ซองก็ได้บ้าง เนี่ยปิดก็ปิดได้โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นกล่อง โทรศัพท์ เห็นนะ ปิดแล้วก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ก็เนี่ยครับก็เป็นกล่องโทรศัพท์ธรรมดาจืดๆชืดๆนะครับเราก็เอามาใส่การ์ดได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ storage หรือกล่องนะครับ กล่องอีกกล่องนึงอันนี้ ก็เพิ่งเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ในกล่องนี้ก็ประกอบไปด้วย นี่ power bank ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้นก็กับ อะไรนะครับ อะไรเด็กอุ้ย อะไรเด็กต่างๆอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าผมมี อะไรอะไรบ้าง แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับอ่ะโอ้ย ไม่ใช่ แค่เอาแป๊บนึงนะเอาแค่อุ้ยโทษนะครับ ไม่ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว stop ก่อน อ่ะ ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้ กล้องมันขึ้นเป็นแนวตั้งอ่ะนี่ ผมก็มีตามนี้โอ้ผมใช้ดินสอจด ผมมี Dimension เห็นไหมเนี่ย อ่ะ Dimension 48 ใบบวก4ใบ ทั้งสายอะไรต่อสายอะไรไม่รู้แล้วก็รอย่อ39ใบรวมสายอะไรต่อสายอะไรไม่รู้ นี่บวกบวกใบเพิ่งเจอแล้วก็เกียร์มี6ใบรีเจียนทั้งนั้นแล้วก็เกียร์4 1ใบ ออราเคิล30ใบ อันนี้โนวาเกียร์4 3ใบแล้วก็เบอร์มิวด้า3ใบ แบทเทิลสปีดิต1 deck นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับกล่องนี้มันก็คล้ายๆกล่อง storage แค่ใหญ่กว่า เราเสียตังค์ซื้อกล่อง storage ตั้ง150ช่วงนี้นะครับที่กล่อง storage LD อ่ะซื้อครบชุดก็800โคตรแพงได้แค่ sleeve 1 deck 2กล่องเล็ก3แล้วก็ storage 4แม่งแพงก็เลยนี่แหละอันนี้ง่ายๆอ่ะเรามาดูตั้งแต่อันนี้เลย มาดูกันอ่ะ นี่ก็เป็นอะไรนะครับ อ่ะอะไร Royal Oracle Battle แล้วก็เก็บไปที่เดียวกัน ยัดไป ใส่ แล้วก็นี่ครับอันนี้ไว้จดอ่ะอันนี้ sleeve ใส นี่ครับอันนี้ sleeve ใส60ใบ20 บาท แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่ได้มัด อ่ะอันนี้ก็อันนี้เบอร์มิวด้า ตอนนั้นอันนี้ไดเมนตอนนั้นไป trade อ่ะ เอา Dimension ไป trade อันนี้มาไง โนวาเนี่ยโนวาที่เล่นอยู่ แล้วก็อันนี้เนี่ย เกรดสี่ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้เกรดสี่โนวานะครับ ทักเฟซเดี๋ยวผมเอาลิงก์เฟซให้ทักมา ขายของ ก็เนี่ยอยากเนี่ยผมมี Dimension มี Oracle มี Bermuda 3 ใบถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้เด็กอะไรหรืออะไรอะไร ทักมาเลยครับ แป๊บนึง ได้เลยนะครับก็ แต่เดือนหน้าน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ อ่ะเรามาดูต่อไปเลยคือ deck ส่วนตัว deck นะถ้าเกิดเราไปเสียตังค์ซื้อกล่องนะง่าย กล่องโทรศัพท์ โทร ให้ดูแค่ อ่ะซูเปอร์3นะครับให้ดูแค่อ่ะซูเปอร์3แค่นั้น เออดูไปทูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล่องโทรศัพท์เครื่องเล็กๆก็มาใส่ deck ได้อันนี้ นะครับอันนี้แค่ใส่ อ่ะบางคนอาจสงสัยว่ามันจะใส่ได้หรอมันจะใหญ่เกินไปไหมอันนี้ผมใส่ซองคลุมนะครับไม่ได้ใส่สลิป ยังใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวก็ถามอีกว่าถ้าใส่แค่ชั้นเดียวแล้ว ใส่2ชั้นจะใส่ได้หรือเปล่า อ่ะ มาดู อ่ะโนวาแกปเปอร์ผมใส่ แบบนึงนะ ผมใส่2ชั้นนะ ให้ดูใบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อบอกหาหลอกลวง Channel บางจันหลอกลวงทุยไม่ใช่ อ่ะดูนะครับอ่ะชั้นแรกอ่ะเห็นนะ ต้องเห็นอยู่แล้วแหละ อ่ะชั้นแรก แป๊บนึงนะ อันนี้ชั้น2นะ สลีปนี้ของไทยนะครับบูชิโรส ก็เนี่ยเราก็ถือไปแข่งแต่ผมยังไม่มีเพย์แมท ไม่มีเงินจะซื้อ ปิดเทอมตังเก็บไม่มี ก็ลายนี้นะครับ ใส่แล้วก็นี่ ลาย Dimension Police อันนี้150เนี่ย105มือ2นะครับ เราก็ใส่กล่องแค่นั้น ธรรมดาธรรมดาไม่ต้อง โหเป็นกล่องประจำแคนหรือว่าอะไรเสียตังค์นะครับไม่ใช่ไม่เสียแค่ใส่เงี้ยง่ายๆก็ใส่นะง่ายๆอ่ะเวลาแข่งปุ๊บหยิบเด็ก ปุ๊บอ่ะหยิบ แข่งได้เลย ไม่ต้องเสียเวลา แล้วก็เนี่ยหยิบอะไรแข่งอ่ะเอาอะไรเพื่อ อย่างอ่ะสมมุติผมเล่นราคาปุ๊บเอ้ย ลืมใส่ถ้าเกิดเจอก่อนแข่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรารู้คู่แข่งเราคู่แข่งกับใครอย่างนั้นเราก็สามารถ ไม่ต้องแบบใส่กระเป๋าหรือว่าอะไรพวกนี้กว่าจะหาเจอเนี่ยเราก็แบ่งเป็นแคนไปนะครับ แบ่งเป็นแคนอันนี้แคนอะไรนี่ผมให้ดู Battle Spirit แคนแดงนะครับแต่ว่ามันเคยมีอยู่แคนหนึ่งมัน โดนแบนไปแล้ว แม่งโคตรโกง อ่ะดูนี่ แบ็ค อันนี้ไม่ครบ deck ด้วยเนี่ย40กว่าใบ นี่ซีดวูฟ ซีดวูมโนวา skill ตัวนี้เมื่อเลเวล1นะครับ อ่ะ อันนี้เมื่อปะหนึ่งนะอึบ อันนี้เมื่อเลเวล1ค่าอัญเชิญ6 คอร์ส ถ้าเกิดอัญเชิญคำว่าซีดที่มีในชื่อการ์ด1ใบ โดยไม่เสียค่าไล่นะครับ ไม่เสียค่าไล่อ่ะค่าไล่อันนี้ตั้ง8เม็ด เราลงมาอัญเชิญมา ลงมา ทับปุ๊บนะ โห ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว นี่นะครับ ผมซื้อตอนตั้งแต่ป.4 ป.5 ผมซื้อมาแค่20 บาท 20 หรือ 40 นี่แหละ ซื้อต่อเพื่อนมา แล้วก็พวกนี้ก็ deck เคยเล่นตั้งแต่ deck อะไรนะ deck แรกเลยคือเล่น Nova Gapper สาย Legion แล้วก็ ด้วยความเบื่อ แล้วมันก็แพงด้วย มันของมันไม่ครบด้วยเรา Legion มันก็ไม่ได้มีอะไรดีมาก ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น ไป trade กับเขา เปลี่ยนไปเป็นอะไรนะ Gold Paladin ใช่ Gold Paladin 1กล่อง แต่ว่าเขาเรียกอะไรไป trade มา ซื้อมาแล้ว1กล่องอ่ะ แล้วก็หา trade เอา Nova ไป trade ได้ Gold Paladin full มาสาย Blue Flame แล้วก็ด้วยความที่เลิกเล่น ไม่อยากเล่น มันก็ Legion บวกหมื่นบวกหมื่นบวกหนึ่งคี ต้อง ทำงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น เล่นจนเบื่อก็เลย trade อีก เอาคราวนี้ไออันนี้ไม่ได้ trade ดิ อันเนี้ยเอา deck เอา Gold Paladin ไปขายแล้ว แม่งไม่จ่ายตังค์ก็เลยขอคืน ขอคืนก็เอานั้นไปขายได้มา300ก็เอาไปซื้อไอ้นี่มา deck อะไรนะ Gear Chronicle แล้วก็ Gear Chronicle ไปทำไป trade กับ อะไรนะ นึกก่อนนึกก่อนนึกนึก Dimension แล้วก็ Dimension มา trade กันนี่ อควาเพื่อนให้มา เยอะแยะอุ้ย11 นาทีละ แล้วเราจะรีวิวอะไรอีกดีเนี่ย ว่าง อ่ะแล้วเรามารีวิว deck กันดีกว่ามา อึ๊บขอเปลี่ยน ท่าก่อนปวดหลังมาก เลื่อนมา อึ๊บนั่งบนนี้ เออ อ่ะ เรามารีวิวนี่ดีกว่า อุ้ย แคนนี้เลย อันนี้ แคน ว่าแกปเปอร์ เอาตัวเริ่ม เราใส่ตัวเริ่มหนึ่งตัว เพราะเราใส่สองตัวไม่ได้ เอ้ยเคยเห็นเพื่อนมันบอกว่ามันมีอยู่ อะไรสักอย่างเนี่ย กล้องก็กล้องเถอะ อ่ะ ใส่ตัวเริ่มหนึ่งตัว นี่ครับเดี๋ยวผมจะบอก skill control นี่ไอ skill ตัวนี้ ต้องคู่กับตัวนี้ไม่คู่กันไม่ได้ คือ ไอตัวนี้นะถ้าเกิดเมื่อเอา skill บนอ่ะ G Break Ride 2เมื่ออยู่นี้โจมตีอันเนี้ยบวกตัวเอง5,000เราก็เลือก stand rear guard บวกของ stand rear guard หนึ่งใบบวก5,000 skill ล่างคือ counter blast หนึ่งเมื่อ ถ้า ไม่ใช่ดิ counter blast หนึ่ง Vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่าย เนี่ยเมื่อทำการ ถ้าเกิด stride อยู่นะ counter blast หนึ่งเลือก rear stand หนึ่งใบ บวก5,000ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้ง อันนี้บวก5,000แล้วก็ต้องคู่กับตัวนี้ ตัวนี้มันคือ counter blast สองหงายหน้าตัวนี้หนึ่งใบ แป๊บนึงนะ counter blast สองเลือกการ์ดที่มีที่ความอยู่บน G zone ของคุณหนึ่งใบทั้งหงายหน้าการนั้นถ้าจำนวนการ์ดที่หงายอยู่บน G zone ของคุณมี สองใบหรือมากกว่า จะ ถ้าเกิดมีมากกว่าสองใบหรือมีสองใบครับ unit นี้ เวลาเช็คอะ first check แค่สองใบ -1แป๊บนึงนะเห็นไหม อึ๊บ ชัดหน่อยเถอะลูกพี่ นะครับ first check -1แล้วก็ เลือกการ์ดบนมือทิ้งการ์ดสองใบ แล้วก็ stand ตัวมันเอง ใช้งานละ turn ละหนึ่งครั้ง แม้คุณมีวงเล็บอีกนะครับ แม้คุณ จะไม่ได้จ่ายค่าคอร์สจากความสามารถ นี้ก็ไม่ได้สามารถใช้งานได้อีกรอบ อีกแล้ววะ อีกจบ อีกจนจบ turn อ๋อ ก็คือประมาณว่าแม้คุณถ้าเกิดไม่ได้แจกค่าคอร์สก็ไม่ได้สามารถอะไรประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพิ่งเคยเล่นนี่แหละ เคยเล่นอันนี้สายวิกเตอร์เคยเล่นแต่เจียน ก็ไม่มีอะไรมากหรอก นี่แรดแรด เมื่อ G Break Ride หนึ่ง ไอตัวนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตาแรกที่เรา stride เลยเพราะว่ามันหงายหน้า ถ้าเกิดใช้ตัวนี้นะ กล้อง นี่คือสภาพกล้องของเรานะครับ โหซื้อมาแรกๆนี่โหชัดแจ๋วแววๆเลยอะ ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ มันก็หงายหน้าตัวเองนะว่านี่หงายหน้าตัวเองหนึ่งใบทำให้กลายเป็น G Break Ride หนึ่ง ก็สามารถใช้ได้แล้วตัวนี้ stand ตาม เราต้องใช้ตัวนี้ นี่ครับ stand เมื่อ ถูก stand ด้วยความสามารถของ ตัวอื่นอะ stand ตามอันนี้ก็ เมื่ออยู่นี้คุณอยู่ในแนวตั้งที่วัน unit นี้ stand ขึ้นมาจากความสามารถของกองการ์ดของการ์ดคูณ unit นี้บวก 4,000 ก็ประมาณนี้ เก็บ เราไม่มีอะไรจะรีวิวละ เมื่อยหลังแล้วละ ก็ประมาณนี้นะครับ deck ก็ดีถือว่าดีพอใช้ได้นะครับ แข่งเสร็จแล้วปุ๊บเก็บ ที่เดิม แล้วก็ปิด แค่นี้ ง่ายๆ แล้วก็เก็บ แข่งเสร็จแล้วอาจจะแข่งเอาคว้า หรือว่าแบตหมดpower bank ก็มี power bank ก็มี อะไร นี่ sleeve อะไรประมาณนี้นี่ผมไว้ใส่ การ์ดหายาก sleeve ซองคุมนั่นแหละไม่ใช่ sleeve การ์ดหายากอย่างแต่นึงหาให้กัน ผมจะใส่พวกเกรดสี่นะครับ เกรดสี่ผมก็ใส่ที่ได้เวลาได้มาอันนี้ไม่ได้ใส่ลืม การ์ดฟอยล์อย่างเงี้ยการ์ดที่แพงๆอ่ะ ผมจะใส่ ขอโทษทีนะครับไม่ได้ให้ดูในกล้อง อ๋อก็จะใส่ไว้ จะ20 นาทีแล้วเดี๋ยวลงนาน ก็ประมาณนั้นนะอ่ะวันนี้ผม มารีวิวแค่นี้แหละผมจบแค่นี้แล้วกันฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ด้วยครับ Bangrachan Channel เรามีสมาชิกไม่คนนี่หลายคลิปแล้ว ขอบคุณครับกดแชร์ด้วยกด Subscribe ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่